วิธีเช็คสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟส สาม สี่ ทางรัฐได้สิทธิ์ ขึ้นขั้นตอน ห้า ตอบแล้ว โอนช่วงสงกรานต์หรือไม่ ส่วนกลุ่มคนทำงานลุ้นไตรมาสที่ สาม ได้เงิน อัปเดตโครงการแจกเงิน หนึ่งหมื่น บาท เฟส สาม สี่ กลุ่มที่ลงทะเบียนแอปพลิเคชันทางรัฐ ที่ยังรอรับเงิน หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งเบื้องต้นนะคะ กลุ่มที่จะได้เป็นกลุ่มต่อไปคือ ประชาชนที่มีอายุตั้งแต่ สิบหก ถึง ยี่สิบ ปี รวมกว่า สองจุดเจ็ด ล้านราย วงเงิน สองหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ซึ่งจะได้รับเป็นเงินดิจิทัลวอลเล็ตไม่ใช่เงินสดเหมือนกลุ่มเฟสหนึ่งและสอง การใช้จ่ายเงิน หนึ่งหมื่น บาท ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตนั้น จากข้อมูลอัปเดตล่าสุดตามที่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง และนายเผ่าภูมิโรจนสกุล รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังพบว่า เงินดิจิทัลเฟสสามครั้งนี้จะไม่มีข้อห้ามเรื่องการซื้อสินค้า ด้วยตัดรายการสินค้าต้องห้ามออกทั้งหมด แต่จะมีการควบคุมเรื่องการลงทะเบียนของร้านค้าแทน โดยห้ามร้านค้าไม่ให้เข้าร่วมโครงการเช่น ร้านขายทอง ร้านขายเหล้า โดยเฉพาะ รวมถึงค่าบริการต่างๆ ทั้งค่าไฟ ค่าน้ำ และค่าเทอม ส่วนสาเหตุที่ไม่ให้เงินสดเหมือนเดิม เพราะนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตคือสิ่งที่ตั้งใจตั้งแต่ตอนหาเสียงเลือกตั้ง แต่เนื่องจากระบบต้องใช้เวลาและเข้าใจว่าพี่น้องประชาชนเดือดร้อน ดังนั้นการกระตุ้นเศรษฐกิจรอบแรกจึงจำเป็นต้องแจกเงินสด พอตอนนี้ระบบเรียบร้อยแล้วก็กลับมาเป็นดิจิทัลวอลเล็ตผ่านเทคโนโลยี ด้วยกลุ่มเป้าหมายที่จะได้รับสิทธิ์เงิน หนึ่งหมื่น บาทในเฟสสาม สามารถตรวจสอบสิทธิ์ได้ตามวิธีดังนี้ หนึ่ง เปิดแอปทางรัฐทำการเข้าสู่ระบบ สอง กดปุ่มตรวจสอบสถานะ สาม ระบบอนุญาตเข้าถึงข้อมูล สี่ ยืนยันเบอร์โทรศัพท์ ห้า กดปุ่มยืนยันข้อมูล หก กรอกเบอร์โทรศัพท์ เจ็ด กดรับรหัสทาง เอส เอ็ม เอส แปด กรอกรหัส โอ ที พี เก้า กดปุ่มยืนยัน สิบ กดปุ่มอนุญาตให้แอปเข้าถึงข้อมูลส่วนบุคคล สิบเอ็ด ระบบจะแสดงผลว่าสถานะอยู่ในขั้นตอนใด ขั้นตอนที่สามคืออยู่ระหว่างตรวจสอบสิทธิ์ ขั้นตอนที่สี่คือไม่ได้รับสิทธิ์ ขั้นตอนที่ห้าคือได้รับสิทธิ์ อย่างไรก็ตามจากข้อมูลล่าสุดที่รัฐบาลเคยออกมาบอกว่ากลุ่มเฟสสามจะได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทก่อนช่วงสงกรานต์ ความคืบหน้าล่าสุดเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ผ่านมา นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลัง ออกมาเปิดเผยความคืบหน้า ยอมรับเงิน หนึ่งหมื่น บาทเฟสสาม คงแจกไม่ทันช่วงสงกรานต์ ขอให้รอก่อน